ເປັນທາງຂ່າວທາງດ້ານຈິດໃຈ ໄປບອກເດີ ນີ້ກໍເພາະນັ້ນຍາທ່ານເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນຳອອກຕົນຍາດໂຍມຫຼາຍ ຍັງທັງສາມຕົວເມືອງ ເມືອງຊົນບູລີ ແລະກໍເມືອງສອງຄອນ ເມືອງຈຳພອນ ອັນນີ້ເພິ່ນມາມອບໃນບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຄອບຄົວຂອງແມ່ອອກແສງພູທອນ ແລະກໍໄດ້ຊັກຊວນກວນຕ້ານໝູ່ຄະນະຍາດໂຍມທັງຫຼາຍ ນຳພາມາໂດຍຍາທ່ານ ເພິ່ນນຳພາມານີ້ກໍເປັນ ຖືວ່າເປັນລາບອັນປະເສີດ ເປັນໂຊກດີ ມີເປັນບຸນຂອງບ້ານເຮົາ ຍາທ່ານເຈົ້າຄະນະແຂວງເພິ່ນມາແລ້ວ ສູງສຸດຂອງແຂວງເພິ່ນມາຢ້ຽມມາແຈກມາຢາຍໃຫ້ ເອົາ ສາທຸ.
ເອົາ ເວົ້າກັນໄດ້ ເວົ້າກັນໄດ້ ແມ່ອອກກໍຊວນຜົວບວດແດ່. ຕໍ່ໄປຖົງຂຽວ ເອົາມາ 72 ຮະ ອໍ ກໍກິນໄດ້ໃຫ້ ແກ້ຫວຍແກ້ຫ້ອງ
พึ่งกันก่อนนะ พึ่งก่อน
ຍ່າพึ่ງກ່ອນ ຍ່າพึ่ງແນ່ບາດນີ້. ໂອເຄ ບໍ່ຕ້ອງເພິ່ງ ບໍ່ຕ້ອງເພິ່ງ ເອົາໃຫ້ໄປເລີຍ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ໂອ
ເຄ ໄດ້ແລ້ວລູກ ໄດ້ແລ້ວ. ໄປອີກ ໄປອີກ ບາດນີ້ຜູ້ສາວເດີເພິ່ນເນັ້ນ ມາແລ້ວ ໂຕສຸດທ້າຍແລ້ວ.
ມາໄດ້ບໍ່?
ໃນຂະນະນີ້ມາຮອດແລ້ວເນາະ ມາຮອດແລ້ວ.
ເອົາຂອງຍາທ່ານລົງກ່ອນ 172 172 ຖົງ ຖົງລະ 5 ໂລເຂົ້ານີ້ 172 ຖົງ. ພອກບ້ານເຮົາເດີ ພອກບ້ານເຮົາມາຍໍຊ່ອຍເພິ່ນເດີ. ໃຫ້ອອກແສງ ບອກພອກບ້ານທີ່ເຈົ້າມາຍໍລົງຊ່ອຍເພິ່ນ ຄົນເພິ່ນ 172 ຖົງຊິທົນ ໃນບ້ານຫ້ວຍຫວາຍ
ບໍ່ເຕັງເດີ ບໍ່ເຕັງ
ບໍ່ເຕັງກັນ.
ຫ້ວຍສານ
ເຈ້ ອອກນາວຽງເອົາລົງ 172 ວັດໃດກໍ ຫ້ວຍສານ ບ້ານຫ້ວຍສານ. ເອົາຂອງ ເພາະວ່າຊິໄດ້ແບ່ງເຄິ່ງໄປຍັງອີກສອງບ້ານເດ້. ບໍ່ແລະຂອງເຈົ້າອ້ວນກໍ 172 ເດີອ້ວນ ເຂົາໄມ່ອອກເລ ເຈເລ 172 ຊິສະມາເອົາລົງ ເອົາຂອງປະທານລົງກ່ອນ. ຂອງປະທານລົງກ່ອນ.
ຫ້ວຍຫວາຍ
ຫ້ວຍຫວາຍ ເຂົາມີແຕ່ວ່າຫ້ວຍຫວາຍ ໄດ້ກິນແກງຫວາຍ ມີແຕ່ວ່າຫ້ວຍຫວາຍ
ໄດ້ກິນແກງຫວາຍຫຼາຍ.
172 ถุงของประธาน นำทีมโดยพยาทานแขวง
น้อยก็เอาเนาะ แต่ว่าไม่เอามันน้อยแล้วก็เราสิเอาเมื่อได้คันบ่เอา
ซอยกันซอยกัน
แต่มันน้อยแล้วไม่เอาแล้วเอาเมื่อได้
เอา
ประกาศในนามเนาะหาหอยกิโล แม่ออกดุ หานอาหารดาวหุง แล้วรู้จักดาวหุงดาวหุงน่ะ ภัตตาคารดาวหุงที่สวรรค์เท่านั้น ก็500 กิโล หมายความว่า มีห้อยถุงถุงละ5 กิโลเนาะ แต่ก็ย่า วงสุนันทาพอไปคณะสงฆ์วัดเพิ่น ก็60 ถุงเนาะ
ประธานสิไปบ้านใช่เนี่ยยังอีกสองบ้าน
ยังบัดแกงกี
แกกี่ครับ
เอาไปเบิ่งไปทำเจ้าเมืองก่อน คันแกงกีเขามีเวลาเขาก็แจก คันบ่เบิดเวลาเขาก็มอบให้เมืองเพิ่น นะมอบให้กองกลาง เพราะว่าบ้านห้วยคดน่ะนายกเข้าไปแล้ว นายกไปซอยแล้วมื้อนี้ เพิ่นเมื่อแหละนายกนะ เพิ่นมาวังเสาร์นี่แหละ เพิ่นแปลว่า คนเข้าไปหลายกว่าหมู่เลยห้วยคดนะ อันนี้จะว่าคนไปช่วยหันหลาย หลายหลายกว่าคนอื่นมันซั่นเจ้าเมืองเพิ่นรายงานนะ เพราะว่า มันเสียหายนะ แต่มื้อเช้านี่ก็นายกก็เอาเขาไปซอย เพิ่นไปโดยตนเองเพิ่น ก็มีเครื่องไปช่วยนำแล้ว เพิ่นว่าเครื่องไปหลายแล้วแต่ว่าสิเสลียไปทางอื่นแน่
นะใส่สามโลดใส่สามใส่สามโลด
เพราะว่าในเมืองเซโปนนี่ตามรายงานนะ
ใส่สามแต่ยังเอามาลงไปโหลดเอามาใส่โหลด
ที่ท่ว มคือกันน่ะมี 60 บาท
สาม เอาไป
ที่ท่วมหนักน่ะ 40 บาทยังไฮหน้าบางบอนยังหลอดมาอยู่
สีขาวสามถุงสามจุด บ่พอแล้วอยู่โหลดเท่าหมดแล้ว อยู่โหลดเอาอยู่โหลดตัวนี้ครับมันจำกัดแต่172แหละ172
ผัวเมียเดียวลูกน้อยชาวบ้านไปหุ่มไปซอย
อันเสื้อกี้นี่นะนุ่งในแม่จะขายหูเสื้อนะนุ่งในดูนุ่งมาดูนุ่งมา